สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาทำการปิดบัญชีสินค้าคงเหลือต้นงวดปลายงวดแบบ Periodic โดยปิดด้วยโปรแกรมนะคะ เราจะมาเลือกตรงระบบบัญชีและสินทรัพย์ตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เลื่อนลงมาตรงด้านล่างนิดนึงนะคะ แล้วก็มาเลือกตรงปิดบัญชีตรงนี้นะคะ แล้วเราก็มาเลือกเดือนค่ะ ตรงนี้เราจะปิดเดือนมกรานะคะ กดตกลงได้เลยค่ะ ตรงคำอธิบายบันทึกบัญชีตรงนี้นะคะ เราก็พิมพ์คำอธิบายไปว่าปิดบัญชีสินค้าคงเหลือต้นงวดปลายงวดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเลือกดูตรงช่องด้านล่างนะคะ ที่มีให้เลือกตรงนี้นะคะ เราเลือกเป็นปิดบัญชีสินค้าคงเหลือปลายงวดกรณี Periodic นะคะ ตรงนี้ แล้วเราก็มากดปิดบัญชีอัตโนมัติค่ะ ตรงนี้โปรแกรมก็จะรันชื่อบัญชีให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ นี่ค่ะที่โปรแกรมรันปิดบัญชีให้เรานะคะ เราก็ตรวจดูความเรียบร้อยนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกบัญชีได้เลยค่ะ แค่นี้เราก็จะเสร็จแล้วนะคะ กับการปิดบัญชีสินค้าคงเหลือต้นงวดปลายงวดแบบ Periodic โดยปิดด้วยโปรแกรม Formula Smartbiz 366 นะคะ